สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ตามมาให้กำลังใจพี่โยชิกันหน่อยครับวันนี้ มาทำอะไรพี่
ปุ๋ยใส่กล้องครับ
หว่านปุ๋ยแทกร่อง มามาคนเดียวเลยนะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาช่วยยก
อ๋ออ๋อแล้วแม่มาช่วย
เติมปุ๋ย
อ๋อ แต่ผมช่วยก็ได้เนี่ยผมผมมาช่วยนะเนี่ย
อ่าได้
ผมไม่ได้มาทำคลิปหรอก
ได้ได้
<laughs>
ผมผมน้ำแข็งไม่มาเสบียงรอเสบียงก่อน
พูดไปเรื่อยผม มาทำคลิปอะไรผมไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ คิดถึงแล้วเนี่ย อืม ปกติแล้วก็จะเจออยู่ที่อู่ของร้าน เสียณรงค์ชัยนะครับผม ก็จะมาเอารถ ไปทำไปซ่อมนะครับผมไปบิวนะครับ
เสียวลวก
จะแทกร่องก่อนหรือจะหว่านปุ๋ยก่อนเนี่ย
เช้าวันปุ๋ย
อ๋อ
บ่ายแท็ก วันปุ๋ยสามลูกก่อน
อ๋อ อ๋อ
หกไร่
กี่ไร่ตรงนี้ แปลงนี้
อย่างนี้แปลงนี้
กี่ไร่แปลงนี้ยี่สิบ
ตรงนี้ยี่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าไร่
โอ้เนี่ยครับ ของพี่โยชิ ถือว่างามนะครับเนี่ย
เอาไปแล้วที่แท็กไปแล้วเนี่ย
พี่แทกไปแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้แท็กไปแล้วสิบห้าไร่เหลือสิบสองไร่
อ๋อ แท็กไปแล้วสิบห้านะครับ ก็ปกติแล้ว ถือถือว่างามนะครับ อ้อยขนาดนี้ เพราะว่าปีนี้แถวแถวนี้ โอ้โหอย่าบอก บอกว่าแล้งแล้งจัดเลยนะครับ ไปแถวเขตกำแพงนี้ มียืนต้นตายเยอะแยะเลยนะครับผม เป็นปุ๋ยอะไรเนาะพี่
ปุ๋ยวัน
ปุ๋ยรองพื้นหรือว่ายูเรียหรืออะไรเนี่ย
อ่ายี่สิบเจ็ดสิบสองหก กึ่งกึ่ง
อ๋อ
มีทุกสูตร
อ๋อ
ปุ๋ยอ้อยดี
นี่นะครับผม ตา ไอ ซี พี นะครับผม ใช้น้อยงามทนผลดก โอ้ ไม่ใช่ อันนั้นมันคนละ <laughs> อันนั้นมันอะไรนะ ยี่ห้ออะไรนะ จำไม่ได้นะครับผม เครื่องหว่านปุ๋ยก็เป็นยี่ห้อมิตซูเซเว่นนะครับผม นี่นะ หว่านศาสตร์เหมือนหว่านข้าวด้วยเหรอพี่หรือว่า
หวานสาดเหมือนหวานข้าวเลย
อ๋อ ต้องรอชมฝีมือของพี่โยชินะครับผม เนี่ยครับมีคุณแม่มาช่วยด้วยนะครับ
น้ำแข็งดื่มน้ำแข็ง
เออ กินไปก่อน
เดี๋ยวให้ว่า
ไกลซะด้วย
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แหละมันจะล่วงตรงนี้เลย
อาหางรถไถพี่มีเทอร์โบด้วยเหรอ
นะ
เนี่ย
นะ อ๋อมีดิ
<laughs> หางแรงนะครับเนี่ยโอ้โห
แรงจัดน็อต
ล้านสิ
น็อตน็อตจะหลุดอยู่นะ
ไหน
ต้องขันก่อนนะ หลวมเลย
<laughs> ก็ขี่
ไป
ก็ขับในในอันนี้มันก็หลวมแล้วเนาะมันกระแทกเนาะ
หลวมเลยต้องต้องย้ำใหม่
อืม นะมีเทอร์โบด้วยนะครับผม เอาเลยครับพี่ตามสบายเลยผมแหมพี่โยชิใจดี
เดี๋ยวก่อน
โดบอะไรพี่นี่นะ
ตรงเบอร์ดี้นะครับช่วยได้
นี่ <laughs>
ก่อนทำงานช่วยได้ครับ
อืม โอ้อากาศร้อนนะพี่แกก็ไม่ถอดหมวกนะครับผม ถ้าถอดหมวกแล้วจะหล่อกว่านี้นะ แฟนๆถามหาคิดถึงหลายคนแล้วครับเนี่ย <laughs> ก็วันนี้ก็ถือว่าโอกาสดีนะครับมาเจอพี่โยชิอยากอยากเจอตอนย่ำเทือกนาน่ะพี่โยชิวันไหนจะได้ย่ำเนี่ยต้อง
รอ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 รถก่อนครับ
ต้องรอเกี่ยวเสร็จเกี่ยวออกก่อนใช่ไหม
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวออกก่อน
ถ้าผมจะย่างจ้างไปย่ำได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวฝึกขอฝึกก่อน
ไม่ไม่ย่ำรถผมเนี่ยเอาพี่โยชิไปออกช่องเนี่ยได้ไหม
ใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ใจเย็นเย็น
อยากดูพี่โยชิ
ขอซ้อมซ้อมเดี๋ยวซ้อมซ้อมมือก่อน
อ๋ออยากดูพี่โยชิเอ่อ ลงเอ่อไอ้ย่ำของโครงตานกของผมบ้างนะครับผม
เดี๋ยวไปโชว์ยกล้อขึ้นมาทำไงนี่
ว่า <laughs> เพราะว่าปกติแล้วก็เจอแต่พ่อตาผมนะครับแล้วก็ ผมนะครับผม ว่าอยากเจอพี่โยชิบ้างนะครับ ถ้าเอาไปย่ำโครงนกเนี่ยเหมือนกับว่าจะดูดีนะแฟนๆนี่อาจจะติดใจนะครับผม
ทรมาน ทรมานข้าว
<laughs> ก็งานเยอะนะครับผม ข้าวนั้นก็ต้องการน้ำนะครับผมยังไม่ได้ไปดึงน้ำเลยนะ ได้ไปดูบ้างหรือยัง
ไปดูแล้วไปดูแล้วเริ่มแห้งแล้ว
อ๋อ เออเริ่มแห้งแล้วใช่ไหม
จับไว้ทุกคน
เริ่มแห้งแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว ดิ
อ่าให้แม่ดึงดึงสตาร์ทให้เหรอไหวไหมแม่ ให้ผมดึงไหม
อ้าวดึงไม่ติดด้วย ให้ให้เขาดึง
เดี๋ยวผมจะลองดึงบ้างนะครับ เปิดโชคก็ยัง อืม
เออไม่ดื้อนะ
ทำไมติดยากจังเดี๋ยวก่อนนะครับ
หลัง
ปกติไม่ยากอ่ะ
ทีเดียวอยู่เลยนะ
เคยดึงเข้าคอ
โอ้เล่นทักคอ
ไอ้ตรงนั้นเยอะแล้ว
อ่าติดแล้วนะครับผม <laughs> เล่นซะผมเหงื่อ ออกเลยนะครับผมเนี่ย ดีนะที่ผมมากับคุณแม่สตาร์ทก็อาจจะไม่ติดนะครับเพราะว่าต้องใช้กำลังเยอะเหมือนกันนะครับ หนักไหม
พอสมควร
อ๋อ
ยี่สิบห้าโล
ยี่สิบห้าโล
เครื่องอีกมาสามสิบโล
อ๋อ อันนี้ปุ๋ยครึ่งลูกใช่ไหมพี่เนี่ย
ครึ่งลูกครึ่งลูก
อ๋อปุ๋ยครึ่งลูกก็ยี่สิบห้าโลเครื่องอีกสิบกิโล ใช่ไหม
ประมาณประมาณ
เครื่องประมาณสิบกิโลนะครับเพื่อนๆ นี่ สนใจติดต่องานได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะจ้างไปย่ำเทือกนาของผมอยู่นะ อยากเห็นนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ อ๋อ เดินตามร่องนี้นะครับผม ก็อ้อยนี้ยัง ยังไม่โดนน้ำนะผมก็มีฝนตกมาครั้งหนึ่ง ก็เลย ดีขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ย ก็แรงทิ้งทิ้งช่วงเวลานานๆเหลือเกินนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ว่างอกได้ขนาดนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับผลงาน ก็จะมีเม็ดปุ๋ย นี่นะครับผม ก็สะพายไหวนะครับ ถือว่าเรี่ยวแรงนั้นยัง มีนะครับผมยัง แข็งแรงนะครับ แข็งแรงกว่าผมอยู่นะ ผมนี่ก็ถ้าเกิดว่า บน อ่าไม่ไม่ใช่ลงโคลนแบบนี้ก็พอ สะพายไหวนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลงโคลนในบิ่งนาแล้วก็ ถ้าเกิดว่าน้ำไม่หล่มก็ได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเจอนาหล่มผมก็หมดสิทธิ์เหมือนกันนะ อย่างโคลนลงไปสักครึ่ง จะเคียงหัวเข่าเนี่ยก็ไปไม่รอดแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม วิดีโอชุดนี้ก็สั้นๆนะครับ ก็ตามมาให้กำลังใจของพี่โยชินะครับผมหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับผม ก็ จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณ อ่ะ